'Cause I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพลอยชวนหิว วันนี้นะคะจะพาทุกคนมากินแซลมอนปลาร้าราดพริกค่ะ น้ำลายไหลอีกแล้วอ่ะดูดิ ดีมาก ปลาร้านัวมาก ชิ้นใหญ่ก็มานะคะ ดูดิ ทุกคน อร่อย เนื้อเป็นเนื้อ มันมาก โอ้โห เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ เมื่อกี้นะคะให้ น้องพุลลี่ไปเอา ผักมาให้เพราะว่า มันแซ่บมากนะคะแล้วเป็นคนชอบกินผักมาก คุณผู้ชม ดูดิ ตะเกียบเป็นคนไม่ค่อยใช้ตะเกียบนะ ขอช้อนเลย อุ้ย ดูดิแบบ น้องมันน้ำปลาร้า น้ำลายไหลตลอดเลยอ่ะ ดีมากอะบอกเลยคุณผู้ชม เผ็ดมาก ดูพริกดิเผ็ดมากอ่ะ ขอกินชิ้นนี้ก่อนนะ ปกติใช้มือ อร่อย อร่อย ดีว่ะ เผ็ดมาก ผักกระโดดได้ เผ็ด น้ำตาไหลอ่ะ เฮ้ย มันมาก แล้วปลาร้าคือแบบข้น พริกกิโลนึง คุณผู้ชมอิ่มมากเลยค่ะ นะอิ่มอิ่มผักอิ่มน้ำ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คงต้องขอลาไปทานน้ำก่อนสำหรับวันนี้นะคะ อิ่มมากๆแล้วก็เผ็ดมากๆนะคะ คงต้องขอลากันไปทานน้ำก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe และกดแชร์ให้กับพลอยชวนหิวด้วยนะคะ อุ้ยเผ็ด บ๊ายบาย